กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Resident Evil 4 Remake นะครับผมใน Separate Way นะท่านผู้ชม
Keep them busy, Leon.
สุดยอดครับผม โอ้โห ถึงเวลาไว้ได้ลีออน โอเคครับเข้ามาก็ในเรื่องต่อจาก chapter 2นี่ chapter ที่ 3 นะครับท่านผู้ชมครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมผิดพลาดแปลผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมไปเริ่มกันต่อครับผม แง้มเข้าบ้านหน่อย มีใครอยู่ไหมนะ
Hope there's a lead on Luis here.
บอกว่าลูอิสอยู่แถวนี้เหรอ เดี๋ยวดูซิ หวังว่าจะมีเบาะแสลูอิสอยู่แถวนี้นะ ขอหาก่อน โอเค ระเบิด handgun เฮ้ย
At least their holy book looks interesting.
อันนี้เป็นของที่ดีออนอ่านนะ เราอ่านไม่ได้หรือว่าปลดมาแล้วนี่แหละ โอเคครับผมไปต่อครับ ข้างล่างตรงนี้ เปิดได้ kitchen knife ของเราตอนนี้ค่อนข้างที่พอจะพร้อมเล่นนะฮะผม ตอนนี้มีกล่องหนึ่งอัน
I can't leave empty-handed.
ยังเปิดไม่ได้ ห้องนี้ มีคนขี้ไปนะ ไม่มี โอเค ผสมยา เรียบร้อยครับ หาเบาะแสก่อนฮะ เดินหาทุกซอกทุกมุมฮะ อันนี้เปิดได้ เดี๋ยวมึง
Fly, my pretty.
เอาไก่ไว้ในนั้นเหรอ ฮะ ฮัลโหล ทีนี้ร้องใหญ่เลยเว้ย ไม่มีกุญแจ ตรงนี้มีของ โอ้โห ของดี บอกเลยกำลังรวยนะท่านผู้ชม อันนี้เปิดได้ป่ะ เปิดได้ สุดยอดครับ ช็อตกัน2ลูก 2 นัด ไรเฟิล4นัดนะ ไรเฟิลเราพอใช้ได้นะ โอเค ตอนนี้ที่ลีออนเปิดไว้ เอ้ย รูปเปิดได้
What have we here?
อะไรเนี่ย มาอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ กุญแจ โอเคครับ ได้กุญแจ กุญแจ กุญแจ เฮ้ย อ๋อ เสียงไก่นึกว่าเสียงอะไร น่าจะต้องมีอะไรที่เราเปิดได้ไหม ตู้นี้เหรอ อ่ะ เปิดได้ปะ เปิดได้ ไขเลย เปิดดู โอ้ ข้อความเหรอ ห้องขังเพื่อรอการตัดสิน พี่น้องทั้งหลายในท่านได้โปรด อย่าได้สั่งหารคนนอกตามใจตัวเอง มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการพิพากษาอย่างยุติธรรม เพราะฉะนั้นแล้วเราจะ พิพากษาอย่างเท่าเทียม จับใครได้ให้พาตัวไปที่ชั้นใต้ดินของโรงงาน ไอคนทรยศก็เช่นกัน คนทรยศน่าจะเป็นหลุยป่ะ โรงงานตรงนี้ โอเค ดีออนอยู่แถวๆนี้ ผมว่า นะ
I bet they took him here.
มันน่าจะเป็นที่นี่นะ โอเค ไปเลยครับเอ๊ะคาซีน อ๋อจ้า ใครวะเนี่ยโอ้โหอย่างกูซะอย่างนี้ พวกบ้าศาสนา โอ้ยหนีเลยหนีไม่พ้นหรอกไม่รู้กูหนี เฮ้ยถอยนะครับ ถอยนะครับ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 โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษถอยนะครับถอยนะครับถอยนะครับ สลิงหนีก่อนเลย ระเบิดไป reload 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 รถต้องเต็มไอ้เยสตาอะไรถอยไปก่อนป้าถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนผมมีธุระเร่งด่วนนิดนึงฮะ ไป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  ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วเสียงตีนอย่างดัง วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน โอ้โอ้หนีไม่พ้นหรอก
Enough of this.
Still after me?
ยังไล่อยู่หรอ ตามมาตามมามามีสลิง หนีเลย พ่อค้าดีครับ พ่อค้าดีดีดี
Looks like I gave them the slip.
ดูเหมือนจะหนีพ้นแล้วนะก็น่าจะหนีพ้นแล้วแหละ มีอะไรให้สำรวจไหมแถวนี้
I reserved some items just for you. My other customer doesn't know about.
เชิญชวนกูซื้อของเหรอว่ามีไอเทมใหม่อะเหรอนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะพ่อค้า ตรงนี้ไปได้ปะ มีเสียงอยู่ไหน อยู่ไหนมีเสียง อ๋ออยู่นั่น ได้แล้วครับผม โอเคครับเราเดินมาตรงนี้ มีอะไรไหมนะ ขอดูของก่อน ตอนนี้ของเราน่าจะใกล้เต็มแล้วใช่ไหมแล้วครับโอ้โหระเบิด5ลูกขายก็น่าจะได้ตังค์ไปอัปเกรดนะ เอานี้ก่อนแล้วกัน ลูกซองอาจจะได้ใช้ในยามจำเป็นนะครับผม โอเคครับผม
Oh, nothing but the welcome.
สวัสดีครับพ่อค้า Welcome
Got some rare things on sale, stranger.
ขั้นแรก sell ก่อนนะ มีอะไรทิ้งได้มั่ง
I'll buy almost anything.
ระเบิดเราเยอะนะ ระเบิดเราเยอะมากเลย ระเบิดอยู่ไหนวะ Handgun เอาไปสัก2ลูกไป โอ เค
A deal well struck.
ทีนี้
<laughs>
ปืนกลอัพไม่ได้ลูกซองอัพได้
If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit.
หรือว่าเราควรจะเก็บตังค์ไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเก็บตังค์ไว้ดีไหม เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้ก่อนก็ดี
Pleasant travels.
โอเคครับผมตอนนี้มีอะไรนี่ แจ็คเก็ตที่หายไปงั้นเหรอแจ็คเก็ตที่ทำมาจากหนังแกะ ช่วยเอามาคืนฉันได้ไหมฉันจะขอบคุณมากเลย ได้เลยพ่อค้าตอนนี้มีของบ้างสำรวจให้ครบครับ โอเค ตรงนี้เหรอ
I can feel it.
มา เข้าห้องนี้กัน มีบางสิ่งบางอย่างอยู่แถวนี้ อ้าวอะไรโอ้มีรอยตีนด้วย ค้นหาหลุยได้เลยครับ แต่ไม่ทราบว่าพี่ผู้ชายเห็นใครแถวนี้ไหมครับไม่น่าจะเห็นนะ โอ้ เดี๋ยว มีระเบิด ค่อยๆเดินย่องไปครับ แล้วก็ เงียบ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 ก่อนนะ มาทำภารกิจมาหาคนนะ เดี๋ยวครับผมตอนนี้มันระเบิดติดๆอ้อมไปมีคุณป้าอยู่ตรงนี้ ป้าขายของเหรอป้าขายของเหรอ ไม่ต้องขาย โอเคกระสุนแฮนด์กัน10นี่ไง นี่ใส่แจ็คเก็ตลีออนตรงนี้มีประตูเปิดไว้อยู่ไม่รู้ฮิวของ อุ้ยคอสโบ ใส่ไม่ได้แต่กินไปใส่ได้ยัง กี่ช่องวะน่ะ โอ้โห เอาอะไรทิ้งวะอันนี้ทิ้งก่อนก็ได้โอเคใส่ได้แล้วเยี่ยม แล้วยังไงต่อดีวะ มันใส่ได้อะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช้มั้ง เอาออกไปก่อนเนาะ โอเค เก็บได้หมด เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรแป๊บหนึ่งขอเปิดกุญแจก่อน โอเค ใครมันอะไรโวยวายตรงประตูวะ ในทองก้อนหนึ่งนะจะ สมบัติที่ดีนะท่านผู้ชม พี่ครับหนูขอเสื้อคืนนะ เสื้อของหัวหนูขอคืนนะ เย้ได้เสื้อคืนแล้ว อะไร โดดเตะไป เอาซิม อะไร อะไร ทำไม ขอเสื้อคืนไม่ได้เหรอขี้งกว่ะ โอ้โหของเต็ม ครับไปได้บ้างเนี่ยกระสุนสไนไปเลยไป เผื่อได้ใช้เนาะ เก็บไม่ได้ เด็กก็เต็ม ของมันแน่นจะทิ้งก็เสียดายของเคยเป็นว่าจะทิ้งอะไรสักอย่างนึงแล้วรู้สึกเสียดายเสียดายเนาะ ยาก็ใช้ไปไม่ได้ ถ้าระเบิดทิ้งไปอันหนึ่งก็ได้เนาะมันมีเยอะมากเลยโอเค ลูกกระสุนนี่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะระเบิดก็จำเป็นแต่มันก็เยอะเกินไป เราน่าจะต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มเติมนะครับผม
Hope he's down here.
อือหือ
Not good.
ไม่ดีเลย มันก็ไม่ดีแหละ รู้สึกไม่ดีแหละ มีกล่องขอเปิดนะ ไม่เอาก็ได้มี เยอะเกิน นี่มีอ๋อ red herb ผสมได้อยู่เอ้ย yellow ดิ ผสมได้อยู่ผสมได้ อยู่
Not a soul in sight.
ถึงแล้ว เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ดูกล่องก่อนเลย <laughs> เฮ้ยกระสุนเยอะจังวะ คาไปได้มากเนี่ยเก็บไปได้แล้ว ครับเลย เก็บได้แล้วโอเคครับ มีศพ ไหน
Did Luis do this?
นี่ฝีมือหลุยเหรอไม่น่าใช่มั้ง
These belong to Luis.
นี่สิรองเท้าไอ้หลุยรอยเท้าหลุยใช่แน่ โอเคครับตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรมั่ง โอ้โค้ดหนังผู้ใหญ่หรือเปล่า
Is this his frequency?
เงียบ ใช่เงียบอ๋อ <laughs> มันคือวิทยุ เอด้า <laughs> มาแล้วต้องหาผมเจอ
That's my job.
มันเป็นงานของฉัน
Are you about ready to hand over the amber?
จะส่งเอมเบอร์ให้ฉันยัง มีบ้านหลังใหญ่อยู่ในหมู่บ้าน อยู่นอกหมู่บ้าน
I know it.
เลยก็ห่างลงไปหน่อยรู้อยู่ ไปเจอกันที่นั่นแล้วผมจะรออยู่นะโอเค โอเครู้แล้ว แปลผิดแปลถูกยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมมือใหม่อุ้ยไข่เข้ามาวะน่ะ พี่เลื่อยโอ้โห โอ้โห โอ้ชิตจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ย
Sorry, Luis. I might be a while.
โทษทีหลุยอาจจะไปเลทนิดนึงนะโอเค มา กูเตรียมพร้อมมาแล้ว เฮ้ย มีปฏิกิริยา ถอยไปครับ โอเค ดูเหมือน จะโลกก็โลกนะ เราเอาอะไรทิ้งได้มั่งวะปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหของดีเยอะจัด มาแล้วมาแล้วไอ้ป้า ป้า ตัวขาดเลย อุ๊ย so sad so sad ฉันจะวิ่งยังไง หนีแล้ว ปาเลย แฟดหนีไม่สู้ไม่สู้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนีออกก่อน โอ้ นึกว่าจะไม่รอด วินาทีเสียงตาย โอ้ จู่ๆ โอ้หน้ามือตามัวใครจะเป็นคนเป็นลมนะครับ โอ้โห ไม่ไหวฮะ หลุยเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ใครวะ อยากรู้ยังกับใครอะ ตื่นขึ้นนะเอด้า ตื่น มอง เฮ้ยอ้อ มองซ้ายมองขวา เฮ้ย เอ้า เวสเกอร์
Having a bad day?
วันนี้เป็นวันไม่ค่อยดีเลยนะ
Wesker,
เวสเกอร์
to what do I owe this pleasure?
มีได้อะไรให้รับใช้เหรอ
Stop wasting my time, Ada.
เลิกทำให้ผมเสียเวลาได้แล้วเอดา
Find Lewis.
ตามหาลูอิส
Fetch me the amber.
และเอาแอมเบอร์มา
I should probably thank you for this room.
ขอบคุณนะที่มาที่ห้องนี้
Are you staying?
คุณจะอยู่ใช่ไหม
Back me up.
อยู่ ช่วยฉัน
I'm not here to babysit you.
ผมไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยง เด็ก
See that you remain an asset,
ผมมาดูว่าคุณยังใช้งานอยู่ได้ไหม
not a liability.
หรือเป็นภาระ
I've absolutely no use for your incompetence.
ความไร้ ศักยภาพของคุณนั้นมันไร้ประโยชน์
Easy with the threats, Wesker.
ไม่ต้องมาพูด
Just get it done.
ไม่ต้องมาขู่ก็ได้นะเวกเกอร์ทำงานให้เสร็จ
I'll be in touch.
เดี๋ยวผมจะติดต่อไป คำพูดคำจาแม่งเห็นแก่ตัว คือจ่ายตังค์เดียวนะ แต่ว่าไม่ทำงาน เอด้า คุณปลอดภัยไหม
I've been waiting and you
ผมกำลังรอคุณอยู่เลย คุณจะมาไหม
Yes,
ไป
just had some business to attend to.
เดี๋ยวแวะทำ ธุระนิดหน่อย
I'm on my way now.
ฉันกำลังจะไปตอนเนี้ย
Got it.
แล้วเจอกัน
See you soon.
เช้า <laughs> โคตรกวนเลย โอ้โหภาคนี้เซอร์ไพรส์มี พี่เวสเกอร์มาหานะ ตรงนี้เปิดได้ไหม โอ้แต่ของผมแน่นอะแบบเสียดายของอะไม่อยากเอาออกอะ เฮ้ย เปิดได้แล้ว ถ้าใช้งานแล้ว ผมก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้1ชิ้น มาอีกไหมนะ ไม่น่าจะมีแล้วนะท่านผู้ชม นะครับผม กระสุนอย่างเยอะ ดูหน่อย อัพอะไรได้มั่ง โอ้โห มี2ชิ้น จำเป็นต้องขายปะเนี่ย ไอ้ไก่นี่ก็ยังไม่ตายเนาะ โอเคครับ เปิดประตูออกมา ฮึบชิบ เฮ้ย ใครอะ โอ้โห
Just my luck.
อย่าเพิ่งมา ฉันโชคดีจังเลย ว่าไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ขอเตะหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่ต้องเจอระเบิดแฟลชนะครับผม ตุ้ม จบ เรียบร้อย กันพาวเดอร์ 2 ตังอีก200 บาทนะครับ เล่นเอด้าทำไมผมรู้สึก ไม่รวยเท่ารีออนนะมีใครแบบเคยเล่นเล่นเล่นแล้วแบบความคิดเหมือนผมไหมแบบความรู้สึกว่าไม่รวยเท่ารีออนข้อความ อะไรนี้ อะไรอ่ะ คนนอกมันจะเข้ามาในหมู่บ้านรวมตัวกันในหมู่บ้าน มาปลุกลูกหลานกัน มาปลุกลูกหลานอะไรวะปลุกลูกหลานขึ้นมาทำอะไรฮัลโหล ให้กูมาทำอะไร
I have some new goods that might interest
มีของใหม่เหรอ
you. Well, I got something new for you.
ก็ ของใหม่ ผมเอาเสื้อมา ส่งครับ
I knew you were a go-getter.
กุญแจเรา ไม่ได้ใช้
Thank you.
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีอะไรซื้อขายได้มั่ง อ่ะมีเคส กระเป๋า
All yours, stranger.
ยอด อันนี้ที่ครับ
Knowledge is power.
ธนูเห ลือ 7,400 7,400ทำอะไรได้มั่ง
Remember that, mate.
7,400 ซ่อมปืนไหมอ่ะซ่อมมีดก่อน
Crossing your T's, dotting your I's.
ซ่อมมี อัพปืนได้ ไหม อัพไม่ได้อัพได้เป็นบางส่วน เพิ่มกระสุนลูกซองไปน่าจะมี ประโยชน์
There you are,
หรือ เปล่า
as you wish. Pleasant travels.
ไหนขอรีกระสุนกันครับ โอเคครับ เราจะ ใช้อาวุธ ไปต่อครับผมตรงนี้ ตรงนี้เรามาอย่างนะน่าจะยังหรือเปล่า โอเคไปปึ๊บ ตรงนี้ต้องมีของ น้ำหอมอย่างน้อยก็10,000 20,000นะ300เปิดประตู ฟาร์มเลย ค้นหา ดอง เอ๊ะ อย่านะ ว่าแล้ว มีไปไหนได้มั่ง อันนี้ก่อน1 2 3 4อย่าเพิ่งเข้ามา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 ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น นี่ก็ยิงเลยคนบนอ่ะ โอ้ยโดนอ้าวเตียนเองสวยเตียนเองไป ป้าใจเย็นป้าถึกเกินหรือไปเป็นไม่แรงพอ กลายพันธุ์เหรอ เลิกเลย ธนูวะล่ะวะล่ะ อุ้ยลูกหมด แฮร์รี่ไปดิครับ ยิงขายิงขา เสยไหมไม่เสยโอเคตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้วครับผม ปีนขึ้นได้เราไม่ปีนเราจะทำการ เอาของก่อน ตรงไหนหาของได้มั่งหาให้หมดเลยปึ๊บมีคนไหมเอ่ย ตรงนี้เหมือนจะมาเอาแล้ว หรือเปล่าวะจำไม่ได้ เอาแล้วแหละ ปึ๊บโดดไป โดดลง อ้าวป้าพักอยู่ไป นอนซะ ดึง เตะไปเลย วิ่ ยืนได้ด้วย ยืนได้ด้วยยืนได้ด้วยโอ้โอ้ลูกหมดลูกหมดลูกหมดถอยก่อนถอยก่อนครับผม ยิงตัวหลังตัวหน้ามันเดินช้า ตัวหลังสตัน เตะเลย เตะเลย โอ้โหลุงตายยากตายเย็นจังวะ แผ่รี่ไป เตะเลยนี่ เฮ้ย เอา ทีมก่อนหยุดการเจริญเติบโต นะครับหาของตามบ้านป้าเขาซ่อนอะไรไปไหมโอ้โหซ่อนด้วย ตอนนี้ผมครับเก็บไว้ครับดูดีกว่ามีอะไรให้ครับมั่งเนาะ ตรงนี้ โอเคมีบาลากุ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ อันนี้ บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย โอเคครับผม นี่ ตรงนี้น่าจะต้องมีของให้เราเก็บ โอเคครับผมถ้าเป็นดีออน ตอนนั้น อะไร ระเบิดเอามาทำไมเอามาทำไมระเบิดไม่ต้อง ค่อยๆเคลียร์ทีตัวครับค่อยๆเข้าไป เอ้ย อันตรายนะของมีคมอ่ะ เตะเลย 1 2ตัวนี้ตาแดงด้วย โอเคค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆเอาทุกกล่อง โอเคเฮ้ยระเบิด ระเบิดยาของก่อนเลย ได้แล้ว ดึงเตะ ยิงซ้ำโอเคครับ ตรงนี้ของลีออนมันมีของแต่ตรงนี้ไม่มีแล้ว โอ้โห ครับไปดีปะกระสุนปืนพกแล้วกันเผื่อได้ใช้ นี่มันใกล้เต็มแล้วเนาะ ปึ๊บชึบ นี่ gunpowder 2โอ้4เลยอะรวมๆแล้ว4เช็คให้หมดครับตรงนี้มีของหรือเปล่า ผมได้ยินเสียง ที่ไหน อ๋อที่นั่น ได้ yellow diamond มาเพชรเม็ดเหลือง โอเคครับผม เข้าขวามือมา มีกระสุน shotgun ธนู โอ้ handgun กู craft มาซะเยอะเลย อันนี้แล้วกันนะ อ่ะ แค่นี้แหละ <laughs> โอเคตรงนี้มีของ spinel สีฟ้า ผมไม่ได้อัพปืนมา โอ้ โห
My, you are a popular one, Luis.
โอ้ เหมือนลุยส์จะรู้สึกมีคนที่ชื่นชอบเยอะเลยนะ อะไร อ่ะ จู่ๆก็สั่น ดูหน่อยใครทำอะไรวะ เฮ้ย อยู่นู่นไง ไอเอสตา ที่มาถึงแล้ว พี่ยักษ์เราเอง แล้วก็พ่นกลิ่นปากใส่ เอด้าโคตรแบบใจเย็นจัด หลบด้วย
Sorry, big guy.
โทษทีไอ้ รังโต
Can't let you go that way.
ตรงนั้นไปไม่ได้นะ โอเคมันไปไม่ได้ เฮ้ยกูต้องทำไง ขึ้นก่อนเลย เปิดข้างหลังก่อนเลย เปิดข้างหลังก่อนเปิดข้างหลังก่อนเฮ้ยโอ้โห ย้ายก่อนย้ายก่อนย้ายก่อนใกล้ไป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 ต้องย้ายก่อน ยิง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 เข้าไปกาดเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรหลบ วิ่งเกือบไป ทำอะไรร่างโต อะ โอเค
What the hell is that?
อุ้ยหนึ่งไม่โดนต้องอะไรดีวะ โอ้ยโอ้ยย้ายก่อนย้ายก่อน อนูเลยแล้วกันเนาะ ไททันเหรอ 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 ตัวหลังไม่โดนมันตีแต่แค่สตันว่ะ โอเคมีอะไรให้เรายิงมั้ง นิ่ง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 หน่อยนิ่งนิ่งหน่อย นิ่งนิ่งหน่อยสวย ล้มละล้มละล้มละ เสร็จดิ ฟันไปหนึ่งที เวียงมา หลบ ฟันอีกหนึ่งที จ้าครับ ขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย แม่งทำบ้านกูล้มเอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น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 ครับใจเย็นใจเย็น บ้านกูพังครึ่งหลังเลยโอ้ยว้าว ยังจะปากูโดนอีก ปาหินแน่เลยหลบก่อน หลบ นิ่งนิ่งอะสวย นิ่งนิ่งอะสวย เอ้ยยิงไม่โดน หลบก่อนครับ วุ๊ด เลขสี่มา ยิงระเบิดใส่หนึ่งดอก ระเบิดมีเยอะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เฮ้ยสกัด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  สกัดสกัดเราจะโดดลงทำไมนี่ ปีนเลย ลูกซอง อัดข้างหลัง อัดข้างหลังไป อุ้ย ไม่กระทบกระเทือน บ้านกูเหลือแค่นั้นยังเอาอีกเหรอ ยิงเดี๋ยวรีบใส่ เราไปบ้านหลังนั้นต่อ จู ตรงนี้ขึ้นมา โอ้ยว้าว นิ่ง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 สิวะ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห บ้านกูพังอีก แล้ว
Only a matter of time before it wrecks.
โอ้บ้านกูพังอีกแล้ว ขึ้นมา โอ้หลบอีก คราฟได้ป่ะคราฟได้เอามาอีก โอเคครับคราฟไป ใส่ไป หันมา โอ้ยว้าว โหลดลม โอ้โหดีหลบ ไปไหนวะ นิ่ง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 ดิสวย นิ่งนิ่งดิ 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 นิ่งเอา กระหน่ำเข้าไปกระหน่ำตัวหลังเข้าไปตรงนี้จุดอ่อนมันสวยครับ โอเคเรียบร้อยไม่ลงไปเฉือนอีกหนึ่งรอบ หญ้าบังหน่อยต้นไม้บังหลบมาขึ้นมา
How many more can you take?
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ลาบเลยเว้ย reload ก่อน reload ก่อน โอ้โห โอ้โหมันอาละวาดมันอาละวาดใจเย็น ปืนพกยัดเข้าไป ยัดเข้าไปโอเคครับผมปืนพกอาจจะทำอะไรมันไม่ได้มากสักเท่าไหร่ อ้าวทำได้เฉยเลย สู้ตั้งนานมึงตายปืนพกฮัลโหล ยอดว่ะเกม <laughs>
Now stay down.
เอากำจัดทิ้งแล้ว เรียบร้อย3 นัดดิ่งเลย
Sweet dreams.
ฝันดีนะ <laughs> อีฝันดีด้วยว่าหลับไม่ตื่นในสภาพเนี่ย ตัดภาพมาที่พี่หลุยเรา
Hey,
เฮ้ย
got a smoke?
มีบุหรี่ไหม
I do. The kind you like.
มี แบบที่นาย ชอบ
Now where's the amber?
ไหนอะแอมเบอร์
Fortunately, it's not on me at the moment.
พอดีตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ผมอะ
And you really should be telling me
แล้ว คุณจะชมผม ไหม
what a good job I did.
ว่าผมทำงานได้ดีแค่ไหน
Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
ขนาดงานเข้าผมก็ยังเอาไปซ่อนได้ก่อนโดนจับ
Which
ซึ่งทำให้
is why I'm still alive.
ชีวิตอยู่ผมมีชีวิตได้อยู่ตอนนี้
The deal was we get you out of here when you deliver the amber.
ข้อตกลงของเรา คือเราจะพานายหนีไปเมื่อเอาแอม เบอร์มาส่ง
No amber, no protection, Luis.
ไม่มีแอมเบอร์ไม่มีการคุ้มกันนะหลุยส์
Such a stickler for details, huh, Ada?
โอ้เก็บราย ละเอียดดีเลยนะเอด้า
Okay then.
โอเคก็ได้
I'll go get it now.
นั้นไปเอากันดีกว่า
How about that?
ใช่เหรอไปเอากันเอาแอมเบอร์เอาแอมเบอร์
And I do have something else I need to get too.
แล้วก็ มีบางอย่างที่ต้องไปเอาด้วยแหละ ถือว่า เหนื่อยเอาเรื่องนะฮะสู้กับยักษ์ผมคิดว่ามันจะสู้ยากนะ โอเคครับผมยังไงก็ขอจบไปแค่นี้นะสำหรับ chapter ที่3ครับผมยังไงถ้าใครถ้ายังไงใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเจอกันใน part ที่4นะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ